ถ้าพูดถึงสถานการณ์เนี่ยของเราตอนนี้ก็เรียกว่าวิกฤตเหมือนกันนะครับ ก็คือเรื่องของการขึ้นค่า เอฟ ที ค่าไฟฟ้านะครับที่จะมีผลในปีหน้า แล้วก็กระทบต่อภาคอุตสาหกรรมเนี่ยหนักมากเลยนะครับ จะทำให้ ต้นทุนของค่าไฟฟ้านะครับถ้าเทียบจากต้นปีนี้ไปเป็นต้นปีหน้าเนี่ยเราปรับขึ้นมาอาจจะเรียกว่าเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ทำให้ค่าไฟฟ้าของประเทศไทยเนี่ยสูงกว่าเวียดนามเนี่ยแทบจะครึ่งต่อครึ่งนะตีคร่าวๆประมาณนี้นะลดความสามารถในการแข่งขันแน่นอนนะครับ แล้วก็ จะมีส่วนทำให้ราคาค่าสินค้าต้องปรับตัวขึ้น แล้วก็เงินเฟ้อก็จะได้รับผลกระทบมากขึ้นนะครับ ทีนี้อย่างไรก็ดีครับเรื่องของความ พยายามที่จะพัฒนานะครับแล้วก็ลงทุนเรื่องของพลังงานทดแทนประเทศไทยเนี่ยก็ยังมีอยู่ต่อเนื่องนะครับข่าวนี้เป็นเรื่องของบริษัทที่ชื่อว่า นูออโว พลัส ครับผมร่วมทุนนะแล้วก็บรรลุข้อตกลงร่วมกับบริษัทในกลุ่มของ Gotion Hi-tech ครับผมจัดตั้งบริษัทร่วมทุนภายใต้ชื่อบริษัท NV Gotion ครับผม บริษัทนี้จะดำเนินธุรกิจนำเข้าแล้วก็ประกอบจัดจำหน่ายโมดูลแบตเตอรี่และชุดแบตเตอรี่สำหรับระบบกักเก็บพลังงานและยานยนต์ไฟฟ้าครับแล้วก็จะพร้อมส่งมอบแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนคุณภาพสูงสู่ตลาดภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมเจ้าสิ่งนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของการผลิตไฟฟ้าโดยตรงนะครับแต่การที่มีระบบแบตเตอรี่ทุกคนก็รู้ดีว่ามันเป็นอีกหนึ่งกลไกที่สำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสำรองพลังงานอาจจะจากธรรมชาติจากโซลาร์เซลล์จากในช่วงเวลาที่เรายังไม่มีความจำเป็นต้องใช้พลังงานไฟฟ้านะครับซึ่งจริงๆแล้วในธรรมชาติเนี่ยมันมีแหล่งพลังงานมีการผลิตได้เยอะแยะที่อาจจะเรียกว่าเราเหมือนกับปล่อยให้มันสูญเปล่าไปนั้นต้องกักเก็บนะครับทางบริษัทเนี่ยเขาก็บอกว่าด้วยกำลังการผลิตของเขาเนี่ยเริ่มต้นที่หนึ่งกิกะวัตต์ชั่วโมงต่อปีนะครับแล้วก็จะขยายกำลังการผลิตเป็นสองกิกะวัตต์ชั่วโมงต่อปีภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับการร่วมทุนจัดตั้ง NV Gotion ครั้งนี้ครับก็เป็นไปตามทิศทางการลงทุนนะครับเป็นกลยุทธ์ธุรกิจพลังงานแห่งอนาคตของกลุ่มปตท.นั่นเองครับก็ต้องการที่จะสร้าง Energy Storage แล้วก็ อี วี Value Chain นะครับให้ครอบคลุมให้มันครบทุกมิติให้ได้นะครับก็อีกส่วนหนึ่งก็จะทำให้เกิดการวิจัยพัฒนานะเกี่ยวกับระบบ storage ต่างๆด้วยนะครับก็จะมีผลเหมือนเป็นหนึ่งใน ecosystem แหละครับที่ทำให้เราเนี่ยพัฒนาการผลิตนะให้มันแข่งขันได้นะครับทาง NV Gotion ครับเขาจะเริ่มก่อสร้างโรงงานประกอบชุดแบตเตอรี่ขนาดสองกิกะวัตต์ชั่วโมงต่อปีเนี่ยในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกนะครับหรือว่า อี ซี ของเรานั่นเองแล้วก็จะส่งมอบได้ในไตรมาสที่สี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับไม่นานต่อจากนี้เลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จะค่อยๆเพิ่มขีดความสามารถนะครับถ้าประเทศไทยสามารถที่จะดึงความรู้นะครับเกิด knowledge transfer เข้ามาได้จริงๆก็จะเป็นเรื่องดีเลยก็ทำให้เราเนี่ยเข้าใกล้ความเป็น net zero นะครับมันจะตรงตามเป้าไม่ตรงตามเป้าเนี่ยแต่เดินหน้าไปอย่างนี้ต่อเนื่องยังไงมันต้องสำเร็จเข้าสักวันแน่นอนนะครับก็ทำให้ประเทศไทยก็ พัฒนาเศรษฐกิจสีเขียวเพิ่มได้ด้วยนั่นเองครับผม